ครับพี่น้องที่เชื่อในพระคริสต์ทุกท่านครับ การดำเนินชีวิตของคริสเตียนนั้นเป็นการดำเนินชีวิตทางความเชื่อนะครับ มี ครั้งหนึ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตเรา คือการใช้ความเชื่ออย่างเหนือธรรมชาติ นะครับ คือ ตอนไหนทราบไหมครับ การเชื่อเพื่อรับความรอด ครับ ครั้งนั้นเราทำไปโดยที่ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้หรือว่าสมัครใจแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับแต่ นั่นคือการตัดสินใจ แห่งความเชื่อที่ ดีที่สุด วิเศษที่สุดสำหรับชีวิตเรา สามารถย้ายเราจาก คนที่เป็นบาปหลงหายไปกลับกลายมาเป็นลูกของพระเจ้าได้ สุดยอดไหมครับ นี่คือความเชื่อ ครั้งหนึ่งของชีวิตเราที่เหนือธรรมชาติคนเอ๊ะนี่เราเป็นลูกพระเจ้าแล้วเหรอเนี่ยยังงงๆตอนรับเชื่อนะครับ ยังงงๆอยู่ นั้น เนี่ยเราก็เคยไปแล้วครั้งหนึ่งการใช้ชีวิตโดยความเชื่อนั่นคือการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรานะ ชีวิตในความเชื่อในพระคัมภีร์นั้น การรับความรอดไม่ใช่รับด้วยน้ำตานะครับ ผมทำบุญมามากมายไม่ใช่นะครับไม่ใช่ด้วย น้ำตาและก็ไม่ใช่ด้วยการทำความดีของเราเอง นะครับความเชื่อในครั้งนั้นนะ เป็นความรอดที่เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าประทานให้เรา ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงขั้นตอน3ประการของความเชื่อเพื่อรับความรอด นะครับ ขั้นตอนที่ว่านั้นมีอยู่3ขั้นตอนคือ1เราสารภาพด้วยปาก2เราเชื่อด้วยใจ ขั้นตอนที่3คือเรารับไว้ นะครับด้วยปาก นะครับเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคือการสารภาพด้วยปากวันนั้นเราทำแล้ว วันที่เรารับความรอดนะครับสารภาพด้วยปาก การสารภาพมาจากภาษากรีกว่าโฮโมโลเจีย ซึ่ง มันหมายถึงการพูดในสิ่งเดียวกัน ทุกคนก็พูดในสิ่งเดียวกันหมด นะครับ พูดกับสิ่งเดียวที่พระเจ้าพูด นะครับ เราไม่สามารถได้รับความรอดโดยปราศจากการสารภาพได้เลย การสารภาพบางคนว่ามันต้องนั่งฟูมฟายสารภาพไม่ใช่นะครับการสารภาพในนี้หมายถึงการพูดออกมานั่นเองการพูดออกมาแล้ว เป็นการยืนยันว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าเหนือชีวิตของเรา นะครับอีกในหนึ่งของการสารภาพคือ การเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจจากอะไรครับ จากความบาป มาสู่อีกแดนหนึ่งคือชีวิตนิรันดร์ เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์ณวันนั้นนะครับ นั่นคือความหมายของ การสารภาพ พูดในสิ่งเดียวกันแล้วพูดอะไรล่ะ ในพันธสัญญาใหม่นะครับ เราสารภาพความเชื่อในพระคริสต์นะครับเราไม่ได้สารภาพบาปนะครับ เพื่อให้ได้รับความรอด ที่พระเยซูได้จัดเตรียมให้เราแล้ว เพราะอะไรเราถึงไม่สารภาพบาป สารภาพเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าได้ เพราะว่าไม่มีใครเลยที่สารภาพบาปแล้วก็ รู้ว่าบาปตัวเองมีอะไรบ้างอ้าวมีใครรู้บ้าง ตั้งแต่เกิดมาเลยเหยียบมดตาย2 ล้านตัว <laughs> นะ มีบาป นะแต่เราไม่รู้มีบาปอะไรบ้าง และที่เหนือกว่านั้นคือบาปไม่ใช่แค่เราทำผิดนะครับ ไอ้สิ่งที่เราควรจะทำแล้วเราไม่ได้ทำนั่นก็บาปด้วยนะเห็นไหมครับลึกซึ้งกว่านั้นอีกเพราะเรา สารภาพบาปไม่ใช่ทางที่ รับความรอดนะครับ เป็นการสารภาพพระคริสต์นะครับ ดู ในการสารภาพด้วยบาปนั้นปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่10นะ ข้อที่9กล่าวว่า คือว่าถ้าท่านยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงเป็นขึ้นจากความตาย ท่านจะรอด นะครับในโรมบทที่10ข้อ9นะครับ นี่คือ การสารภาพความเชื่อในพระคริสต์ ขั้นตอนแรก ในการที่เรารับความรอดนะครับ เพราะฉะนั้น การสารภาพพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นมีความหมายอีกในหนึ่งว่า เราเป็นคนบาปและกำลังกลับใจย้ายมา เชื่อในพระคริสต์ เห็นไหมครับกลับใจจากบาป เราไม่ได้สารภาพบาปเราสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า นี่คือการสารภาพ ในวันที่เรารับความรอดขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนที่จะไปถึงเรื่องความรอดนะครับ ขอให้เราทุกคนย้อนไปนึกถึง วันที่พระเยซูทรง รับประทานปัสกากับสาวก12 คน เป็นยังไงวันนั้น รู้สึกเป็นไงขณะพระเยซูผมตัดต่อไปเลยทรงหยิบ ถ้วยองุ่นให้สาวก ทุกคน พระองค์ตรัสว่า ด้วยว่านี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออกมาเพื่อยกบาป เป็นให้คนเป็นอันมาก ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่26ข้อ28นะครับ ภายใต้พันธสัญญาใหม่นี้การยกโทษบาปนั้น นะครับ มาทางความเชื่อ พระโลหิตของเยซูที่หลั่งออกมาเพื่อไถ่บาปของเรานั่นแหละ เป็นการนำเราไปสู่ความรอด ยกโทษบาปให้เราเลย นะครับเราจำไม่ได้ว่าบาปเรามีอะไรบ้าง มี พระคัมภีร์มากมายนะครับที่กล่าวถึงเรื่องนี้ พระธรรมโรมบทที่3ข้อ25กล่าวว่า พระเจ้าได้ทรงตรัสตั้งพระเยซูไว้ให้ลบล้างพระอาชญา โดยพระโลหิตของพระองค์โดยความเชื่อจึงได้ผล นะครับ พระเยซู มาไถ่บาปให้เราแล้ว เรา จึงต้องเชื่อพระองค์เชื่อว่าพระองค์ ทรงมาตายเพื่อไถ่บาปให้กับเรา นะครับ นั่นคือ อย่าง ขั้นตอนแรกต่อไปเราไปดูขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองคือการเชื่อด้วยใจ เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด พระธรรมโรมบทที่10ข้อ10นะครับจำง่าย10 10คำว่าใจนะครับเชื่อด้วยใจนะ ใจของเรานี้ไม่ได้หมายถึงนี่นะเป็นรูปหัวใจอยู่ในเป็นก้อนเนื้อไม่ใช่นะครับ ใจในที่นี้หมายถึง วิญญาณของเราเอง หมายถึงวิญญาณของเรานะ คำว่ารับด้วยใจนะครับรับด้วยวิญญาณนะเพราะว่ามนุษย์เป็นวิญญาณ เราเป็นวิญญาณนะครับ ตัวตนของเราจริงๆเลยคือเป็นวิญญาณ กายเนื้อนี่เพียงแค่วิญญาณตัวตนของเรานี้มาอยู่ในร่างกายนี้เท่านั้นเอง พอเรากลับไปอยู่กับพระองค์ เป็นไงครับ วิญญาณ นะครับวิญญาณเท่านั้นพระองค์พระเจ้าสื่อกับมนุษย์ด้วยผ่านทางวิญญาณ ทางความเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อด้วยใจนั้น นำไปสู่ความชอบธรรม นะครับ มนุษย์สื่อสารกับพระเจ้าผ่านทางวิญญาณ ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่สมอง ไม่ใช่คิดเอาเองว่าเราจะต้องสื่อสารกับพระเจ้าไม่ใช่เราสื่อสารด้วยวิญญาณข้างในของเรานะ เพราะฉะนั้นการเชื่อด้วยใจคือเชื่อโดยวิญญาณของเราเอง นะครับ เพราะว่ากฎของวิญญาณนั้นคือวิญญาณจะสื่อสารกับวิญญาณ นะครับเท่านั้น นะครับ กายเนื้อไปสื่อสารกับวิญญาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระเยซูสร้างวิญญาณเรามานี่พิเศษมากคือสามารถรับความเชื่อได้ รับความรอดได้ สามารถมีความเชื่อผ่านทางวิญญาณ นะเพราะฉะนั้น การรับด้วยใจเนี่ย สำคัญมาก ต้องรับด้วยใจนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองต่อไปเราไปดู ขั้นตอนที่สามคือการรับไว้ การรับไว้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ในตอนท้ายของข้อ10นะครับโรมบทที่10ข้อ10การยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เห็นไหมครับ ครับด้วยปาก สารภาพ เชื่อด้วยใจ รับไว้รับอะไรครับ รับความรอด รับความรอดนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนที่3นะครับขั้นตอนที่3นั้นคือเรารับไว้ นะครับ รับไว้แล้ว เรารับจากไหนล่ะ นะครับพระธรรมเอเฟซัสนะครับเอเฟซัส บทที่2ข้อ8นะครับ ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและมิใช่ตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ นะครับ อย่าคิดว่าเรารับเองนะพระเจ้าประทานให้เรา เป็นสิ่งที่ เราเนี่ยครับสมควรได้รับไหม ไม่สมควรได้รับเพราะ ถ้าพูดถึงเรื่องบาปแล้ว นะครับ ลองจากอาจารย์เปโตร <laughs> นะครับ ไม่ใช่นะครับ รับไม่ได้ ไม่สมควรจะได้รับแต่พระเจ้าประทานให้เรา นะครับ เพราะฉะนั้น เรา จะรับความรอดได้ ทุกคนที่ตอนนี้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าจะรับ ความรอดได้ยังไงครับ ต้องได้ยินอย่างเดียวนะได้ยินแล้วทำไงล่ะครับ ต้องประกาศนะครับ ประกาศอะไรครับ ประกาศความรอด ประกาศความรอดเอาความรอดเป็นยังไงอ่ะบางคนเป็นคริสเตียนมานานยังไม่รู้ว่า ข่าวประเสริฐที่ว่าเนี่ยที่จะต้องประกาศนี่คืออะไร ข่าวประเสริฐประกอบด้วย3องค์ประกอบ 1การตาย พระเยซูสิ้นพระชนม์ เพื่อเราไถ่บาปเรา องค์ประกอบที่2ถูกฝังไว้ ตายแล้วยังถูกฝังไว้ เราก็บาปของเราก็ฝังไปกับพระเยซูด้วย องค์ประกอบที่3ในข่าวประเสริฐคือ ฟื้นคืนพระชน ถ้าไม่มี3องค์ประกอบบางคนนะครับคริสเตียนตั้งนาน เพิ่งเชื่ออยู่องค์ประกอบเดียวคือพระเยซูตายเพื่อเรา ยังไปไม่ถึง พระองค์ฟื้นคืนนะครับ ไปดูได้ ถ้า ไม่ไปถึงการฟื้นคืนนะครับ ถือว่าคริสเตียนยัง ไปไม่ถึงนะครับต้องมีการฟื้นคืนเพราะฤทธิเดชของข่าวประเสริฐอยู่ที่การฟื้นคืน พระเยซูฟื้นคืนแล้วมา ประทานพระวิญญาณมาสถิตอยู่ในเราทุกคนพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือ ขั้นตอน แห่งความรอด3ประการ ในวันนั้นที่ผมบอกว่าเราใช้ความเชื่อเหนือธรรมชาติคืออะไรครับหนึ่ง คืออะไรครับ สารภาพด้วยปาก พูดออกมาว่าสารภาพอะไรอ่ะ พระเยซูเป็นพระเจ้า นะพระเยซูเป็นพระเจ้าสองคืออะไรครับ เชื่อด้วยใจ เชื่ออะไรครับ เชื่อว่า ทรงตาย ฝังไว้แล้วฟื้นคืนมา แล้วเราก็รับความรอดในสุดท้ายคือรับไว้ ต้องรับนะครับบางคน ไม่รับ <laughs> นะครับปิดประตูนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการรับไว้ของเราในการ รับความรอดของเรานะครับเพื่อชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ในท้ายที่สุดนี้พี่น้องเราอธิษฐานร่วมกันครับ พ่อในสวรรค์ ลูกขอบคุณพระองค์ สำหรับความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้ และสำหรับการยกโทษที่ได้ยกเอาความบาปของลูกออกไปทั้งหมด ข้าพระองค์เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ ทุกวันนี้ ลูกดำเนินชีวิตอยู่ใน ความบริบูรณ์แห่งพระพรของข่าวประเสริฐ ที่เต็มไปด้วยพระสิริของพระคริสต์ อย่างผู้มีชัย และมีชีวิตที่จำเริญขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกจึงขอขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณครับพี่น้องครับ